สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีเมษทุกคนทุกท่านนะคะ อยู่กับช่องหมอหนิงTarotนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านโค้งสุดท้ายก่อนสิ้นปี 2567 3 เดือนสุดท้ายนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวลัคนาราศีเมษบ้าง ชาวลัคนาราศีเมษคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึงวันที่ 14 พฤษภาคมนะคะ การทำนายเป็นการทำนายโดยรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างโปรดเก็บแต่พลังงานดีๆกลับไปนะคะ ดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ตะวันตก ดูได้ทั้งลัคนาและราศีแต่ขอให้ดูลัคนาเป็นหลักนะคะ ขออนุญาตชาวลัคนาราศีเมษในการเลือกไพ่10ใบนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ Two of Swords สองดาบ สองดาบคือความกังวลใจความวิตกกังวลหรือเซนส์สัญชาตญาณก็ได้ หรือเป็นช่วงที่คุณกำลัง กลัวกับบางสิ่งบางอย่าง หรือตัดสินใจกับบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ สองดาบ สเตรงความอดทน ความแข็งแกร่ง ความสตรอง คุณเป็นคนที่อดทนแล้วก็ มีการ อดทนที่ทำให้ตัวเอง ประสบความสำเร็จ รอคอยกับโอกาสบางสิ่งบางอย่างได้ หรือเป็นคนที่แบบ คุณเป็นคนใจแข็งอะค่ะ เป็นนักสู้อะ ใจ แกร่งมากๆ อาจจะมีเหตุให้บางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังตัดสินใจ กับการใช้ชีวิตหรือตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างที่ต้องใช้สัญชาตญาณนะคะ โอ้ ความร่ำรวยมา การเงินดีค่ะ ราชาถือขอโทษค่ะ ราชินีถือเหรียญ การเงินดี มีหัวคิดในเรื่องของการเงิน เป็นคนที่แบบ มองอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เป็นช่วงที่แบบคุณอาจจะตัดสินใจในเรื่องของการลงทุน หรือตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของการเงินเนาะ The World ค่ะ คุณอาจจะดีลกับต่างชาติก็ได้ หรือต่างที่ต่างถิ่นแดนไกล แล้วก็5ไม้เท้า ว้าว ข่าวดีเข้ามาค่ะ Ace of Pentacles การเงินดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ บางคนบางท่านเจอกับบททดสอบอะไรมาในเรื่องของการเงิน สูญเสียเงิน หรือมีความวุ่นวายในเรื่องของการจัดการปัญหาในเรื่องของการเงินอยู่ ตอนนี้คุณ สบายใจได้ เพราะว่าความคาดหวังของคุณว่าอยากได้เงินได้ทอง อยากมีโอกาสดีๆเข้ามาในเรื่องของการเงิน มีโอกาสเข้ามานะคะ หนึ่งเหรียญขึ้นมา โชคดีโอกาสดีเข้ามา 9ไม้เท้า คุณเป็นผู้รอบคอบ เพราะก่อนหน้านี้คุณอาจจะเจอมาเยอะกับความบั่นทอนกับในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่มันเยอะมากๆ Hermit ขึ้นมา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างคุณ 2เหรียญ เป็นช่วงที่หมุนเงินดี แล้วก็เงินเข้าเยอะเงินก็ออกเยอะด้วย 3ถ้วย ความสมหวัง การเป็นที่รักหรือมีความสุขได้เฉลิมฉลองในช่วงนี้ การเงินดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ รอเงินได้เงิน รอโอกาสได้โอกาส โอกาสของการสร้างรายได้ มีเข้ามาให้คุณได้ปลื้มใจ มีเข้ามาให้คุณได้ทำนะคะ บางคนบางท่านก็รอข่าวดีจากทางไกลจากต่างประเทศมี เหมือนคุณอยากจะไปต่างประเทศ อยากไปหางาน อยากไปทำงาน หาเงิน เพราะว่าเงินที่อื่นมันจะเยอะเนาะ คือรายได้มันต้องดีกว่าบ้านเราอะไรประมาณนี้ เหมือนคุณคิดแล้วคิดอีก แต่ก็กลัวว่าสภาวะโลกตอนนี้มันเป็นแบบนี้ก็กลัว แต่ว่าก็อยากไป อยากไป อยากได้เงินเยอะๆ คนอื่นทำได้ คุณก็ต้องทำได้อะไรประมาณนี้ มันมีข้อพิพาทข้อความคิดแบบนี้เกิดขึ้น มันมีเกณฑ์ที่คุณจะประสบความสำเร็จได้เงินได้ทอง มีโอกาสได้เฉลิมฉลอง ไม่กลัวกับสิ่งที่จะเป็นน่ะ แต่กลัวการจน กลัวความจนมากกว่า อาจจะเป็นโชคชะตาของคุณที่ได้ไปก็ได้ หรือโชคชะตาของคุณที่กำลังทำอะไรอยู่ในตอนนี้ อยากได้โอกาส อยากได้การ ที่จะทำให้ตัวเองฟื้นฟูในเรื่องของการเงิน ก็มีเกณฑ์นะคะ ที่คุณจะหลุดพ้นกับปัญหาในเรื่องของการเงินไปได้ มีโชคดีโอกาสดีเข้ามาให้คุณได้ลองทำได้ลอง แสดงศักยภาพตัวเอง นำมาซึ่งการเงินที่ดีขึ้น เดี๋ยวเรามาดูกันต่อกับไพ่ขยายนะคะ ชีวิตของคุณในช่วง 3 เดือนโค้งสุดท้าย ของปี 2567 ชาวลัคนาราศีเมษจะเป็นอย่างไรในเรื่องของการงาน ไฮโรแฟนราบรื่นค่ะ มีข่าวดีเข้ามา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง หรือไม่ก็ความราบรื่นในเรื่องของกิจการงานของคุณจะมีเข้ามา แล้วก็บางคนบางท่านอาจจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ เป็นช่วงที่จะมีในเรื่องของดาวพระเกต ไฮโรแฟนเป็นดาวพระเกตที่อยู่ตอนนี้อยู่ในภพเรือนมรณะ ก็จะมีการถูกกระตุ้นในเรื่องของการอยากจะไปที่ไกลๆเนาะ มันจะเป็นการแก้ดวงมากเลย เนี่ยคุณจะไปประสบความสำเร็จจากต่างที่ต่างถิ่นแดนไกล มีโอกาสที่จะนำมาซึ่งรายได้การเงินที่ดีมากๆ แล้วก็ เป็นช่วงที่คุณจะทำอะไรแล้วมันก็จะได้เงินเป็นแบบ ได้เงินปุบปับฉับพลันเงินแบบเร็วๆเงินแบบก้อนใหญ่ เพราะว่าตอนนี้ ดาวพระเกต ไฮโรแฟนต์คือดาวพระเกตอยู่ในภพเรือนมรณะ แต่ก็เล็งไปที่ภพเรือนกดุมภะที่มีดาวพระพฤหัสกับดาวมฤตยูร่วมด้วย ก็มีโอกาสที่คุณจะได้อะไรฟุกๆอะค่ะ อาจจะเป็นงานฟุกๆ หรือโอกาสได้ผู้ใหญ่ให้อะไรฟุกๆให้คุณได้ทำงานฟุกๆ เงินก้อนใหญ่ หรืออาจจะเป็นเงินที่ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนในเรื่องของการทำธุรกิจก็ได้ มีเกณฑ์ที่รายได้จะเข้ามาดีอะค่ะ ดูคุณมุ่งมั่นเนาะ มุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็ มีความรับผิดชอบมากขึ้น รอบคอบขึ้น เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ความขยันของคุณเป็นผลนะคะ คุณจะได้โอกาสดีข่าวดีในเรื่องของ การงานเข้ามา ยิ่งทำยิ่งได้ ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้อยู่ติดบ้าน เพราะงานเยอะ งานที่จะต้องแบบว่าดีลงานประสานงาน ได้พบได้เจอเพื่อนกลุ่มใหม่ๆ หรือ อาจจะเป็นลูกค้า ที่ช่วงนี้แบบเข้ามาหาคุณเยอะค่ะ ได้พูดได้คุยได้ดีลงานได้ติดต่องาน เป็นช่วงที่คุณจะต้องอดทนกับ การที่จะเข้าหาคน คุณอาจจะช่วงนี้ รู้สึก กลัว กลัวกับบางสิ่งบางอย่างที่มันจะเข้ามาก็ได้ กลัวการตัดสินใจผิดพลาด กลัวการ มีปัญหาอะไรแบบนี้แต่ไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะว่าข่าวดีโอกาสดีเข้ามาแล้วลองทำดู คุณทำได้ศักยภาพคุณมีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ การเงินจะเป็นอย่างไรชาวลัคนาราศีเมษ แต่จากหน้าไพ่ <laughs> ยังไงคุณก็มีโอกาสดีเข้ามา บางคนท่านได้โชคลาภเงินทอง เพราะว่า The World กับ1เหรียญก็หมายถึงโอกาสดีข่าวดีในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ โชคลาภฟุกๆก็มีเข้ามาได้ด้วย มีโอกาสได้จับเงินหลักแสนหลักล้านนะคะ ขึ้นมาอีกแล้ว 9ไม้เท้า ความยืดหยุ่น ความรอบคอบ High Priestess คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ช่วงนี้อาจจะเสียเงินไปกับการแต่งตัว เสียเงินไปกับ ความอยากได้อยากมีอยากเป็นอะไรประมาณนี้ แต่ว่าคุณก็ รู้จัก ที่จะแบ่งเก็บแบ่งจ่าย เหมือนคุณ กว่าจะได้เงินมาสักก้อน คือคุณก็ยากแล้วเนาะ การใช้ยากกว่า เพราะคุณรู้จักใช้อะค่ะ 4เหรียญนี่คือเศรษฐีมีเงิน แต่จะเป็นเศรษฐีได้ก็จะต้องเป็นคนตระหนี่เป็น ก็คือรู้จักใช้ รู้จักเก็บอะไรประมาณนี้ ยังไงก็รวยค่ะ เพราะว่าคุณเป็นจิตเศรษฐี รู้จักกิน รู้จักเก็บ รู้จักใช้ รู้จักประหยัด เศรษฐีมีเงิน ราชินีถือเหรียญขึ้นมา ราชาถือเหรียญขึ้นมา การเงินดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ รู้จักเก็บ รู้จักใช้ เป็นช่วงที่ หมุนเงินได้ดี มีโอกาสได้เฉลิมฉลอง มีโอกาส บางคนอาจจะ ซื้อที่ดินก็ได้ ซื้อที่ดิน ซื้อบ้าน ซื้ออสังหา มีเกณฑ์ที่จะได้ของใหญ่ๆ ของที่มีมูลค่า บางคนบางท่านอาจจะได้มรดกก็ได้ มีเกณฑ์ที่จะมีความสุขในเรื่องของการเงินการทองนะคะ ดูบริหารจัดการได้ดี เดี๋ยวเรามาดูไพ่ขอโทษค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของความรักนะคะ ความรักเป็นอย่างไร ความรักคนโสด คุณอาจจะเคยดีลกับต่างชาติแล้วคุยกันไม่รู้เรื่อง หรือดีลกับคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลก็ได้ ตอนแรกก็ดูมีความสุขเนาะ แต่ด้วยความที่มันแบบไม่เข้าใจกัน อาจจะ คุณเป็นคนมองโลกในแง่ดี แต่เขาเป็นคนที่จู้จี้จุกจิกขี้บ่นอะไรประมาณนี้ หรือคุณเป็นคนที่ชอบเข้าสังคม แต่แฟนของคุณคนที่เข้ามาจีบคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบสันโดษ เป็นคนที่ไม่ชอบ เข้าสังคมอ่ะ มันก็มีอะไรที่มันต่างกันเนาะ มันมีไม่มี อะไรที่มันเข้ากันได้ หลายๆอย่าง มันก็เลยมีข้อถกเถียง มี ความวุ่นวายอะไรประมาณนี้ คุณก็พยายามนะที่จะปรับสมดุลพยายามทุกอย่างให้ความรักมันไปต่อได้ อดทนทุกอย่างเลย จนตอนนี้คุณน่าจะเข้าอกเข้าใจกันได้ ความรักดีขึ้นเรื่อยๆ มีเกณฑ์ที่จะมีข่าวดีนะคะสำหรับคนโสด ก็อาจจะไม่โสดแล้ว มีเกณฑ์ที่จะมีข่าวดี ถูกประคบประหงม หรือไม่ก็เห็นคุณค่าในตัวคุณน่ะ เขารู้ว่าคุณทำเพื่อเขา มีเกณฑ์ที่จะ แต่งงานหรือ ทำให้ชีวิต มีความสุขอ่ะ แต่ว่าคุณก็จะต้องอยู่กับความวุ่นวาย ต้องอยู่กับความ ที่มันว้าวุ่นที่มันมีปัญหา แต่ว่ามันก็ จะทดแทนด้วยความที่มีความสุขถึงจะมีปัญหาบ้าง แต่ก็มีความสุขมันจะค่อยๆเปลี่ยนไป มันจะค่อยๆดีขึ้น อะไรที่เป็นปัญหามันจะค่อยๆคลี่คลายเนาะ ปัญหาอาจจะไม่ได้ใหญ่มากอ่ะ บางคนท่านก็ช่วงนี้อาจจะ มีเกณฑ์ที่จะมีความสุขได้พักผ่อนหรือพากันเดินทางท่องเที่ยว เป็นช่วงที่คนรักคู่ครองเปย์ในเรื่องของการเงิน มีเกณฑ์ที่จะลงหลักปักฐานได้ในเรื่องของการเงิน คือความสัมพันธ์ของคุณไม่ใช่แค่เล่นๆ คุณอาจจะ มองถึงอนาคต ถ้าจะคบใครสักคนก็คืออยากมองถึงอนาคตแล้ว ไม่อยากจะเสียเวลาเนาะ แล้วก็มีเกณฑ์จะมี รักแท้เข้ามาแต่ เป็นคนที่แบบคุณอาจจะว้าวุ่นใจ กังวลใจ กลัววิตกกังวลไปทั่ว คือคิดไปเยอะแยะต่างๆนานาว่ามันจะไปกันได้ไหม จะคบกันไปได้ยาวแค่ไหน กลัวจะเสียเวลาเปล่าอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่า Hermit ขึ้นมา มีเกณฑ์ที่จะเป็นคู่แท้ด้วย คู่แท้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คู่แท้จากอดีตชาติ มีเกณฑ์จะสมหวังนะคะ 3ถ้วยขึ้นมา 3ถ้วยหมายถึงการแต่งงาน การเฉลิมฉลอง ข่าวดี เป็นข่าวดีที่คุณรู้สึกว่า รู้สึกมีความสุขเนาะเพราะว่า10เหรียญขึ้นมาความสุข การมองถึงอนาคตการมีบ้าน การเป็นบ้านเป็นครอบครัว เดี๋ยวเรามาดูความรักความสัมพันธ์ของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ถ้าก่อนหน้านี้มีปัญหาอะไร เหมือนคุณจะ เคลียร์เนาะ ถ้าเคลียร์ไม่ได้ก็มีโอกาสจะจบ หรือบางคนท่าน เหมือนเลี่ยงปัญหาเนาะ ปัญหามีเข้ามาแต่เหมือนคุณเลี่ยง คุณเดินหนีกับปัญหา หรือไม่ก็รอให้อารมณ์เย็นลงแล้วค่อยพูดกัน หรือค่อยแบบเคลียร์กันอะเพราะคุณดูมีความวุ่นวาย อาจจะเนื่องด้วย ต่างคนต่างแบบนิสัยคนละแนว หรือไม่ก็ มันเป็นความสัมพันธ์ที่วนไปวนมา อาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ของคนเก่า คือรักๆเลิกๆอะค่ะ มาไปไปไม่ค่อยได้เจอกัน มันมีโอกาสที่คุณจะ move on แต่ว่า ก็ไปไปกลับๆ <laughs> มันเป็นสถานะความสัมพันธ์ที่มันรักๆเลิกๆเนาะ โอ้แต่ก็มีความสุขดีนะ มันมีโอกาสที่มันจะพัฒนาไปได้ถึงขั้นแบบว่าแต่งงาน มีลูกมีหลานอะไรแบบประมาณนี้ เพราะว่าความสุขมันมีการมองเห็นคุณค่าในตัวกันและกันก็มี มันมีเกณฑ์ที่จะมีความรักความสุขความสมหวังนะคะ 1เหรียญเกิดขึ้น แล้วก็10ถ้วยเกิดขึ้น ความสุขความสมหวังกำลังมีเข้ามา แต่บางครั้งบางทีคุณอาจจะอย่างที่บอกว่าถ้ามีปัญหาอะไรที่มันแก้ไม่ได้ แต่คุณไม่อยากจบ ก็เดินออกจากปัญหาหรือไม่ก็หนีออกไปสักพักหนึ่งอารมณ์เย็นๆแล้วค่อยคุยกัน อะไรประมาณนี้มันจะช่วยได้ เพราะว่าไพ่ของ ที่มันขึ้นมาก็คือ คุณมีอาการนี้มาบ่อยแล้ว ก็คือรักๆเลิกๆแบบนี้มาบ่อยแล้ว อาจจะเป็นครั้งนี้ครั้งสุดท้ายที่คุณจะให้โอกาส ก็มีเกณฑ์ที่จะ พบกับความสุขถูกเห็นคุณค่าถูก ได้ ความชัดเจนหรือมีขั้นถึงขั้นแบบว่า เป็นครอบครัวมองถึงอนาคตการวางแผนครอบครัวแล้วก็ได้ ความรักดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ มีความชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ความสุขกำลังจะเข้ามาแทนที่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่เป็นอย่างไร Hierophant ขึ้นมา ความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่ มีโอกาสที่ความรักจะราบรื่น อะไรที่มันเป็นปัญหาที่มันเคลียร์กันไม่ได้ หรือปัญหาเล็กๆน้อยๆมันก็จะจบเนาะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง คุณเป็นโชคดีของกันและกันนะคะ เป็นช่วงที่คุณ ช่วยกันทำมาหากิน การเงินการทองดีขึ้น เป็นช่วงเขาเรียกคู่ทรัพย์คู่โชค เพราะดาว ภพเรือนปัตตนิของชาวลัคนาราศีเมษก็คือ ดาวพระศุกร์ตอนนี้จรอยู่ในภพมรณะ แต่ก็ยังเล็งกับภพเรือนกระดุมพระที่มีดาวพระพฤหัสกับดาวมฤตยูอยู่ด้วย ก็มันมีเกณฑ์ที่มันจะมีความสุขความสมหวัง อาจจะมีอะไรที่มันเป็นอุปสรรคบ้าง แต่มันก็จะถูกแก้ไข การเงินการทองดี คู่ทรัพย์คู่โชคอะค่ะ เหมือนภาวะการ ภาวะของการแบบยืดหยุ่นเนาะ อารมณ์ดีขึ้น ไม่ตึงจนเกินไป รู้จักที่จะยืดหยุ่นในเรื่องของการ ประสานสัมพันธ์หรือความสัมพันธ์มันไม่ได้ตึงเกินไปอะค่ะ มันมีการได้ยืดหยุ่นบ้าง รู้สึกว่า ไม่ต้องคาดหวังกับความสัมพันธ์เท่าไหร่ คือ เมื่อก่อนคุณเคยแบบเป๊ะๆเนาะว่า ห้ามอย่างงู้น ห้ามอย่างงี้ ไม่อยากให้ทำอันนู้น ไม่อยากให้ทำอันนี้ แต่ตอนนี้คุณเปลี่ยนไป เพราะว่าคนเรามันเปลี่ยนไม่ได้ มันได้แค่ปรับ เปลี่ยนไม่ได้ ได้แค่ปรับ เหมือนคุณเข้าใจข้อนี้เนาะ เข้าใจโลก เข้าใจสัจธรรมของมนุษย์มากขึ้น คุณดูนิ่งขึ้น คุณดูอารมณ์ดีมากขึ้น แล้วก็ความสัมพันธ์ดีขึ้นเรื่อยๆ โอ้ เป็น Empress แล้วอะ ความสุขความสมหวัง ความสบายใจ ความรักของคนมีคู่ ถ้า อยากได้บุตร คุณจะได้บุตรในช่วงนี้นะคะ คุณจะได้รับข่าวดี เป็นการเริ่มต้นชีวิตครั้งใหม่ บางคนท่านก็ตระหนักรู้ กับการใช้ชีวิตของชีวิตคู่ ตอนนี้มันมีความสุขมากขึ้น การได้ดั่งใจมีความสุข บางคนท่านมีลูกเข้ามา เป็นการเริ่มต้นชีวิตอีก step หนึ่ง <laughs> step ของการมีคู่นี่ step หนึ่ง step ของการมีลูกนี่ก็อีก step หนึ่งนะคะ ความสุขแบบไม่คาดหวังมันก็จะมีเข้ามา คือไม่คาดหวังว่ามันจะเป็นในทิศทางไหน แต่ขอให้มีความสุขทุกวัน ประมาณนี้ค่ะ โชคดีโอกาสดีเข้ามา ความรักดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ความราบรื่นในการใช้ชีวิตก็ดีขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวเรามาดูไพ่สำรับนี้ ไพ่ศาสตร์แห่งดวงดาวจะบอกอะไรกับชาวลัคนาราศีเมษอีกคะ Ascendant ตนุลักษ์ ดาวพระอังคารเป็นดาวภพเรือนของชาวลัคนาราศีเมษตอนนี้จรอยู่ในภพสหัชชะ เดี๋ยวก็จะเข้า ในภพพันธุในวันที่ 19 ตุลาคม ถ้าเป็นช่วงนี้ก็อาจจะเจอกับสถานการณ์ที่ได้พบปะเพื่อนฝูง ได้พบปะผู้คน ได้เจอคนกลุ่มใหม่ๆ หรือไม่ก็อาจจะเป็นช่วงการเดินทางการดีลงาน คุณจะไม่ค่อยได้อยู่ติดที่อะค่ะ ได้เดินทางบ่อยๆ ได้เจอเพื่อนฝูง ได้เจอคู่ค้าคู่ขาย เป็นช่วงที่ต้องเดินทางต้องติดต่อประสานงานเยอะ ทรานซิส แล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะต้องปรับอารมณ์ ปรับความรู้สึกตัวเอง อยู่ในโหมดของการแบบ ฟื้นฟูจิตใจก็ได้บางคนบางท่านเนาะ แล้วก็เป็นช่วงที่ ถ้าใครทำงานเกี่ยวกับ การขนส่งโลจิสติกอะไรประมาณนี้ดีมากๆ เป็นช่วงที่คุณจะสร้างความมั่นคง สร้างตัวตน มีคนชอบคนรู้จักคุณเยอะ แล้วก็ ผลงานคุณโดดเด่น Eight House ภพเรือนที่8 ภพเรือนที่8ก็คือภพเรือนราศีพิจิก มันมีเกณฑ์ที่ ภพเรือนราศีพิจิก เป็นภพเรือนมรณะของชาวลัคนาราศีเมษ คุณมีเซนส์ที่ดีอะค่ะ แล้วก็เป็นช่วง แล้วก็ภพเรือนมรณะมีดาวกระจุกอยู่ตั้งหลายดวงนะคะ มีทั้งดาวพระเกตุดาวพระพุธดาวพระศุกร์เราก็ยังเล็ง ภพเรือนกระดุมพระที่มีดาว มฤตยูแล้วก็ดาวพระพฤหัส มันก็มีนะความวุ่นวาย <laughs> ความวุ่นวายความว้าวุ่นใจการ มีอะไรที่มันเข้ามาเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่าง แต่ว่ามันก็จะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดี คุณจะมี เส้นสัมผัสที่ดีเพราะดาวพระเกตุร่วมด้วย ถูกกระตุ้นในเรื่องของการดีลงานการติดต่อประสานงานการไม่อยู่กับบ้านไม่อยู่กับที่ นำมาซึ่ง การคือความขยันของคุณนั่นแหละนำมาซึ่งการได้ดีลงานประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานยิ่งขยันยิ่งมีเงินอะไรประมาณนี้ เพราะว่ามันเล็งกับภพเรือนกระดุมพระเนาะผู้ใหญ่ให้คุณในเรื่องของการเงินอะไรประมาณนี้ พันลัสอเท พลัสอเทนา ติ้งความคิด คุณดูหัวไวหัวดีแล้วก็ ปฏิภาณไหวพริบของคุณดีมากๆเป็นช่วงที่คุณจะ ใช้เซนส์ความรู้สึกของตัวเองแล้วก็ปฏิภาณไหวพริบในการติดต่อประสานงานคุณดูโดดเด่นมากๆคุณดูฉลาดคุณดูมีไหวพริบดี ถูกมองเห็นถูกให้ค่าตอนนี้คุณดูแบบ เป็นช่วงที่บางคนท่านอาจจะได้เรียนรู้อะไรศาสตร์ลึกลับหรือ ศาสตร์ของ บางคนบางท่านอาจจะเป็นหมอดู ศาสตร์ที่คุณอยากจะ นำมาใช้เป็นการต่อยอดในเรื่องของการเงินก็ได้ หรือการงานก็ได้ มีเกณฑ์ที่จะได้ศึกษาอะไรใหม่ๆ ศึกษาอะไรที่ไม่เคยรู้ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะแบบ ได้ทำอะไร ที่ยังไม่เคยได้ทำ มีเกณฑ์ที่จะสร้างเม็ดเงินสร้างรายได้ด้วย เป็นช่วงที่คุณ กระตือรือร้นนะคะ กระตือรือร้นที่จะศึกษา กระตือรือร้นที่จะ ทำงาน คือมีไฟมี passion มากๆ เดี๋ยวเรามาดูกับไพ่สำรับนี้ว่าจะบอกอะไรกับคุณอีก แล้วก็คุณดูลึกลับด้วยนะ คุณดูมีเสน่ห์ มี ความลึกลับในตัวเอง มีเสน่ห์แรงดึงดูดในเรื่องของการเงินการทองเข้ามาด้วย ฉลาดหัว ไหวพริบดีหัวดีในช่วงนี้ด้วย การเติบโต มีเกณฑ์การได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆให้กับตัวเอง หรือความก้าวหน้าการเติบโตในเรื่องของรายได้ การเติบโตในเรื่องของงาน งานปังเงินเยอะขึ้น มีเกณฑ์ได้แบบ ได้เก็บเงินเก็บทอง ได้หยิบจับเงินก้อนใหญ่ การลี้ภัย การเปลี่ยนแปลง ชีวิตของคุณกำลังจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ทำให้คุณมั่งคั่งร่ำรวยออกจากความขัดสน ความแร้นแค้น การอยู่ยากกินยากอะไรแบบนี้ คือชีวิตคุณจะสบายขึ้น การเงินการทองดีขึ้น ชีวิตเติบโตขึ้น คุณไม่หยุดที่จะขยันน่ะ มันก็เลยทำให้คุณ มั่งคั่งร่ำรวยได้ไม่ยากเนาะ สเตรงเอาอยู่ คุณผ่านมาจากบททดสอบหลายๆบทแล้วเนาะ ผ่านความเหนื่อย ความยากลำบาก ความท้อแท้ โดนหักหลัง ผ่านมาทุกรูปแบบ ตอนนี้คุณดู เป็นคนแข็งแกร่งจากภายใน รู้จักคิด รู้จักตัดสินใจ รู้จักตัดสินใจคน เหมือนตื่นรู้อะ <laughs> ภายในของคุณตื่นรู้แล้วว่าต้องใช้ชีวิตยังไง คบคนยังไง อะไรที่ควรเปิดเผย อะไรที่ควรซ่อน คือเหมือนผ้าคีริ้วห่อทองคุณอะตอนเนี้ย มีเงินคุณก็ไม่บอกว่าคุณมีเงิน เป็นคนรวย <laughs> หรือไม่ก็ คุณจริงๆอะคุณเปิดเผยได้นะแต่ด้วยความที่คุณแบบเคยมาแล้วเนาะ เจอกับบททดสอบแบบนี้มาแล้ว มีแต่คนเข้าหา มีแต่หน้ากากเข้ามาเต็มเลย ขอความช่วยเหลือแล้วก็ พอได้แล้วก็จากไป พอคุณ อยากได้รับความช่วยเหลือบ้างก็หายไป ติดต่อไม่ได้อะไรประมาณนี้ไปเลย ตอนนี้คุณเป็นผู้มั่งคั่ง เก็บงามนี่คือเป็นเศรษฐีสี่เหรียญนะคะ เศรษฐีมีเงินนั่งบนหีบสมบัติ เก็บเงินเก็บทองได้ หรือบางคนบางท่านอาจจะได้เริ่มเก็บเงินเก็บทองในช่วงนี้ก็ได้ เป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะหลีกหนีจากปัญหาของความขัดสนติดขัด เลือกที่จะคบคนที่จะส่งเสริมให้คุณไปในทิศทางที่ดี ไม่ดึงคนลงไปอะไรประมาณนี้ เพราะว่าเซนส์สัญชาตญาณของคุณมาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกับไพ่สำรับนี้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณอีก พระศิวะ ว้าว เล่นใหญ่เลย ปราบอธรรมปัดเป่าและทำลายล้างงดงามแต่น่าเกรงขาม พระศิวะมา พระศิวะนี่คือเป็นองค์เทพที่ใหญ่ที่สุดแล้วเนาะเป็นองค์ที่แบบสร้างได้แล้วก็ทำลายได้เหมือนกัน ตอนนี้คุณเป็นผู้สร้างชีวิตของคุณดีขึ้นเรื่อยๆ พระศิวะมาอวยพรมาสร้างให้ชีวิตของคุณ ดีขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ ความงดงาม ความแข็งแกร่ง น่าเกรงขาม คุณดูมีพลัง มี passion มีพลัง ตอนนี้คุณสร้างตัวของคุณได้แล้ว แต่คุณอย่าทำลายมัน ทำลายนี้หมายถึงว่าขอให้อยู่ กับ ความถูกต้อง อย่าเอาเปรียบใคร อยู่บนพื้นฐานของความถูกต้อง แล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ก็สร้างกุศล สร้างกุศล สร้างความดีอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วชีวิตของคุณก็จะเจริญขึ้นเรื่อยๆ พระราหูมา นำสมัยดวงแข็งอิทธิพลมอมเมาลุ่มหลงเสี่ยงสูง ดาวพระราหูตอนนี้อยู่ในภพเรือน วินาศ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เดินทางไกล มีเกณฑ์ที่คุณจะได้บางคนบางท่านก็ไปอยู่ต่างถิ่นแดนไกลเลยก็ได้นะ แล้วก็สร้างชื่อเสียง สร้างความร่ำรวย เหมือนถูกสร้างให้ ไปอยู่ที่นั่น แล้วก็มีความเจริญก้าวหน้า บางคนบางท่านในดวงชะตานะคะ บางคนบางท่านถ้าผูกดวงมาแล้ว อาจจะ ต้องอยู่ต่างถิ่นถึงจะเจริญก้าวหน้า ถึงจะร่ำรวยมีเงินมีทอง ถ้าบางคนบางท่าน คือถ้าดวงเขาบอกว่า ตามลัคนาค่ะ ถ้าในดวงเขาบอกว่าคุณ อยู่ต่างที่ต่างถิ่นแดนไกลแล้วคุณจะประสบความสำเร็จนั่นก็คือใช่ แต่ถ้าบางคนท่าน บอกว่าใช่แล้ว แต่คุณก็ยังอยู่กับที่ มันก็ เหมือนเดิมค่ะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ความสำเร็จไม่เกิด ความร่ำรวยไม่เกิดแน่นอน อาจจะต้องแบบลองย้ายที่อยู่ดูซิ ลองย้ายที่ทำกินดูบ้างซิ อะไรแบบนี้ต้องมีการเปลี่ยนแปลง แล้วจะนำมาซึ่ง รายได้หรือ ความสมหวังในเรื่องของการเจริญก้าวหน้า งานที่ดีเงินที่ดีอะไรประมาณนี้เกิดขึ้น ก็ลองดูเนาะตรงไหนที่ไม่ใช่ที่ของเรา มันก็ไม่เจริญรุ่งเรือง ตรงไหนถ้ามันเป็นที่ของเรา มันก็จะแบบถูกผลักดันได้เร็วขึ้น มะโรงผู้นำสง่าน่านับถือพึ่งพาได้ต้องสั่งการ มะโรง ปีนี้แหละปีของคุณ เริ่มตั้งแต่ปีนี้แหละเนี่ย3 เดือนสุดท้ายนี่แหละ คุณจะมีความมั่งคั่ง คุณจะถูกสร้างให้เป็นผู้ที่มีความน่าเกรงขาม มีเงินมีทอง มีโชค มีลาภ อยู่ที่ตัวคุณนะคะ ถ้าคุณกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออก กล้าลงมือ กล้าเปลี่ยนแปลง คุณก็จะได้ตามที่ไพ่ขึ้นมาเลยอยู่ที่ตัวคุณจริงๆนะคะ ปีกุลมองโลกในแง่ดีพอเพียงน่ารักง่ายๆสบายๆ ชีวิตคุณจะง่ายขึ้น ความสบาย ความสุข ความสำเร็จ ความสมหวังจะเข้ามา ชีวิตของคุณเหมือนคุณเกิดมา มันเจอกับความยากมาเยอะแล้วเนาะ นี่แหละเป็นจุดเปลี่ยนที่ดีที่ทำให้คุณชีวิตของคุณจะสบายขึ้น การเงินการทองดีขึ้น รู้จักกิน รู้จักใช้ รู้จักเก็บอะไรประมาณนี้ พระยมมา พระยมคือการตัดสินโทษ การลงทัณฑ์ อำนาจการตัดสินใจ มีเกณฑ์ที่งานของคุณจะโดดเด่น บางคนท่านอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ การเดินทาง พาหนะปลอดภัย สวัสดิภาพพบโชค โชคดีค่ะ ยังไงก็การเงินดีขึ้นเรื่อยๆ บางคนท่านอาจจะได้ซื้อรถซื้อบ้าน หรือการปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างทำให้ชีวิตดีขึ้น การเงินการทองดีขึ้น จัดการการเงินได้ดีขึ้นค่ะ ถ้าบางคนบางท่านยังไม่เกิดผลดีก็มันจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงนะคะ อาจจะบางคนบางท่านเปลี่ยนแล้ว บางคนบางท่านก็รออีกหน่อย เพราะ3เดือนก็นานอยู่ จะค่อยๆเปลี่ยนแปลง แต่ขอให้คุณลงมือทำก่อนที่จะรออย่างเดียว <laughs> ลงมือทำก่อน เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนเอง ค่อยๆเปลี่ยนเองไปในทิศทางที่ดี ยังไงก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าไพ่ดีขึ้นมาทั้งหมดเลย ไพ่ที่ลายๆก็ไม่ค่อยเห็นเนาะค่ะ ก็ประมาณนี้ ชีวิตของคุณกำลังดีขึ้นนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องหมอหนิง หรือไม่ก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักให้กับหมอหนิง หรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทาง ทางช่อง Super Thanks ก็ได้ แล้วเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ